สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของชั้นอนุบาล 2 นะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองบัวรี เทศบาลตำบลชุมพวง อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ครูผู้สอนนางสาววชิราภรณ์ พิชิตชัยปฐมพร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องวันสำคัญก็คือ วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา และในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวันเข้าพรรษานะคะอ่าเราไปกันเลยสำหรับวันเข้าพรรษา เป็นวันที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น หรือที่เรียกติดปากกันว่า โดยทั่วไปเขาเรียกกันว่าจำพรรษานั่นเอง โดยวันเข้าพรรษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หรือแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ซึ่งประวัติวันเข้าพรรษาความสำคัญกิจกรรมก็มีดังนี้ ประวัติวันเข้าพรรษา เข้าพรรษา แปลว่าพักฝน หมายถึง พระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่งระหว่างฤดูฝน โดยเหตุที่พระภิกษุสงฆ์ในสมัยพุทธกาลมีหน้าที่จะต้องจาริกโปรดสัตว์และเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนแก่ประชาชนไปในที่ต่างๆไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่ แม้จำแม้ในฤดูฝน ชาวบ้านจึงตำหนิว่าไปเหยียบข้าวกล้าและพืชอื่นจนเสียหาย พระพุทธเจ้าจึงทรงวางระเบียบการจำพรรษา ให้พระภิกษุสงฆ์อยู่ประจำที่ตลอดสามเดือนในฤดูฝนนั่นเอง โดยแบ่งเป็นปุริมพรรษา หรือวันเข้าพรรษาแรกนั่นเองนะคะ เริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี หรือถ้าปีใดมีเดือนแปดสองครั้ง ก็จะเลื่อนมาเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลังและออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ต่อมาปัจฉิมพรรษา หรือวันเข้าพรรษาหลัง เริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง อย่างไรก็ตาม หากมีกิจธุระ เมื่อเดินทางไปแล้วไม่สามารถกลับมาได้ในวันเดียวกัน ก็จะทรงอนุญาตให้ไปแรมคืนได้คราวหนึ่งไม่เกินเจ็ดคืนค่ะ เรียกว่าสัตตาหะ หากเกินกว่านี้ถือว่าไม่ได้รับประโยชน์แห่งการจำพรรษา จัดว่าพรรษาขาดนั่นเอง สำหรับข้อยกเว้น ให้พระภิกษุจำพรรษาที่อื่นได้ โดยไม่ถือเป็นการขาดพรรษา เว้นแต่เจ็ดวันนะคะ ได้แก่การไปรักษาพยาบาลพระภิกษุ หรือบิดามารดาที่เจ็บป่วย การไประงับพระภิกษุสามเณรที่อยากจะสึกมิให้สึกได้ การไปเพื่อกิจธุระของคณะสงฆ์เช่น การไปหาอุปกรณ์มาซ่อมกุฏิที่ชำรุด หากทายกนิมนต์ไปทำบุญก็ไปฉลองศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลของเขาได้ นอกจากนี้หากระหว่างเดินทางตรงกับวันหยุดพรรษาพอดี พระภิกษุสงฆ์เข้ามาทันในหมู่บ้าน หรือในเมืองก็จะพอหาที่พักพิงได้ตามพอสมควร แต่ถ้าไม่ทันก็ต้องพึ่งคนไม้ใหญ่ที่พักแรม ชาวบ้านเห็นเพราะได้รับความลำบากเช่นนี้ จึงช่วยกันปลูกเพย เพื่อให้ท่านได้อาศัยพักฝนรวมกันหลายๆองค์ ที่พักดังกล่าวเรียกว่าวิหาร แปลว่าที่อยู่ของพระสงฆ์ เมื่อหมดแล้วพระสงฆ์ท่านจะออกจาริกตามกิจของท่าน ครั้งถึงหน้าฝนใหม่ท่านก็กลับมาพักอีก เพราะสะดวกดี แต่บางท่านอยู่ประจำเลย บางทีเศรษฐีมีผู้จิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็เลือกหาสถานที่ที่สงบเงียบ ไม่ห่างไกลจากชุมชนนัก สร้างที่พักเรียกว่าอาราม เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ดังเช่นปัจจุบันนี้เอง ทั้งนี้โดยปกติเครื่องใช้สอยของพระตามพุทธานุญาตให้มีประจำตัวนั้นมีเพียงอัฐบริขารได้แก่ สบง จีวร สังฆติ เข็ม